เอาสิเอาสิ โว้โว้โว้โอ้โห <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูโอโรจิปืน Hammer กันเย้ ครับผมโอโรจินะมันก็เป็นตัววิ่งเสาครับผมตัวจี๊ดตัวป่วนที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนกันเลยแหละเฮ้ย ในครั้งนี้นะครับผมจะใช้ปืน Hammer ปืนลูกซองระเบิดครับขนาดใหญ่นะ ปืน Hammer นะครับดูที่เลเวล MK3 นะ damage จะอยู่ที่ครั้งละ 8,093 ครับผมระยะ 500 เมตร reload 5 วินาทีสำหรับโอโรจินะผมจะเป็นเมกะโลดอนโอโรจิครับเลือดจะอยู่ที่ 160,914 แล้วก็ speed ตอนเดินนะผมอยู่ที่ 69 ไมล์ต่อชั่วโมงแต่ว่าตอนวิ่งเนี่ยจะเร็วขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ damage จากความสามารถนะครับอยู่ที่ 8,851 ครับผมแล้วก็กัดกร่อนจากความสามารถเนี่ยอยู่ที่ 70 ต่อวินาทีสำหรับพลขับนะครับผมก็จะใช้ Ghost ซึ่งผมชอบกว่า วิจิตนะวิจิตคือแบบจะใช้ skill ที่ 3 ครั้งใช่ไหมแต่ว่าจะสั้นลง สำหรับ Ghost ก็ผมก็จะทำให้ skill ของมันเนี่ยยิงรัวขึ้น 50% ปึ๊บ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 ครับผมว่ามันผมชอบมากกว่าเนาะ <laughs> แต่ว่าโดยรวมผมมาดาบิจิตเนี่ยจะทำให้โอโรจิเนี่ย skill มากขึ้นอีก 2 วินาทีได้ประมาณนั้นครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าโอโรจิปืน Hammer เนี่ยมันจะป่วนสนามได้สักขนาดไหนครับผมไปกันเลย โอโรจิ Hammer จ้า ไปกันไป เสาครับผม วู้ฮู้เนี่ยมีคนลิงก์มางี้ก็สบายใจหน่อยมันก็แบบซิ่งๆได้บ้างอะนะแน่ๆจะมีแมงป่องมาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยสกายรอสมา โว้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  <laughs> โคตรนุ่มอ่ะสกายรอสโคตรนุ่มอ่ะ เรียบร้อยโหเทเบิลเฮ้ยชาวบ้าน แลกเสากันแลกเสากันแน่แน่แน่อ้าวนึกว่าเพื่อนเรามาเอาเสานี้ซะอีก โว้โว้โว้โอ้โหไทฟอนครับ โว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันซิ่งจังวะ ไม่โดนพี่หรอกไอ้น้อง ตายจะทีเถอะเอเลบัต เอเรบัต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอเลบัต เอเลบัตเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าลุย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  ไปครับผมสกายรอดเหรอ ว้าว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 เฮ้ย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 เกิดมาเชลมาอีกแล้วเชลเชลโอ้โหเพียบเลยตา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 ยเชลเกี้ยวกลาซะด้วยเชลเกี้ยวกลาซะด้วยเฮ้ย cloaking unit กี่อัน บอกมา เฮ้ย3 อันเลยเหรอ cloaking unit อ่ะไอ้บ้า เวอร์เวอร์เวอร์เฮ้ยติดร้านแล้วครับผม มีชิลด้วยครับ โอ้ยโอ้ยเสร็จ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 3 2 1หยุด โอเค โอ้ฮิวก่อนครับผม ไม่ได้ว่ะแม่งโหดโหดจริงๆครับ ตัวนี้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  โอเคแล้วไม่เราเปรี้ยวไปป่ะ คือนี่เราเป็นโอโรจิตัววิ่งเว้ย <laughs> เฮ้ยสาวบ้านเราหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะเอา ไทฟอนครับ เอาเสาบ้านคืนก่อนครับผม โอเคเพื่อนเรามาเอาแล้วมีมาเกิดไหม ไม่มี เอา ตัวนี้ตัวนี้ โว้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 เฮ้ยเฮ้ยเฟเลีย วายวายเจอกันแล้ว มันไม่สนใจเราเว้ยเฮ้ยก็จัดซา จึ๊กก็ให้ครับ จะลากไปไหนจะลากไปไหน โอ้โหโว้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  โอเคอ้าวโหดเหรอโหดเหรอลูกซองนะเฟยลูกซองนะเฟย โอเคครับไป มา ล็อกไว้ก่อนครับลด damage ไปก่อน ตัวอะไรเนี่ย เรียบร้อยไป โอเคเสาเปลี่ยนแล้วครับ โอ้เฟเลียเฟเลียเฟเลียล็อกไว้ก่อน อุ้ยกระทิงเฮ้ยลูชดอมา โอ้โห เรียบร้อยว้าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหสองตัวด้วย มา แตกหมดแล้วปืนนะปืนแตกหมดแล้วนะ อยู่ทันไหมอ่ะ โอ้โหมึงจะดุไปไหนเนี่ยจะดุไปไหนเนี่ย จะดุไปไหนครับพี่ มา แตกไหมเรียบร้อยไป ฮิวก่อนครับ เรียบร้อยเหมือนกันไอ้นี่ นะนี่ครับฮอกครับ เอาละครับผม มาจ้า เฮ้ยฮอกจ้า ว้าว เฮ้ยบินโดดมาแล้ว เกี้ยวกลาดเกี้ยวกลาดโอ้โหนั่นไง คือแบบทำไมต้องเป็นเดมอนน่ะ คนอื่นเยอะแยะไม่ยิงอ่ะ หืโอ้โห เจอเขาให้ครับ ว้าว ฮิวก่อนทันไหมอ่ะอันนี้ฮิวติดไหมเนี่ย โอเคติดครับผม นานเงี้ยโอ้โห ใครๆก็รักอ่ะ <laughs> โอ้ยเสร็จเลยบ้าบอที่สุด เอาตัวไหนดีนี่ครับผมเอาไปเอาเสาก่อนแล้วกันนะ แม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรามันต้องแบบ โอเคครับไป ยิงเพื่อนเราก่อน ต้องไปเอาเสาคืนก่อนละ โอ้ตัวอะไรไม่รู้แหละอึดนะเนี่ยอึดนะเนี่ยเอาเสาก่อนนะเนี่ยนะ โอเค โป๊ะปะโป๊ะปะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ เพื่อนเราไปเอาเสาแล้ว ต้องเอาเสาให้หมดอ่ะ เอาให้เรียบอ่ะ ไปครับ ยังเหยียบเสาไว้ก่อนอ่ะ ยิงก่อนครับผม ปึ้มเข้าไป โอ้ยมันบินมันบิน มันบินก็ยังโอเค สี่เสาเว้ยเฮ้ยต้องไปปลดเสาล่างเว้ย เดี๋ยวก่อนครับปลดเสาล่างก่อนโอ้โหกาวิตี้อีก เร็ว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  เรียบร้อยปลดเสาล่างให้ได้ครับมันจะดีมากๆเลยนะ โอเคปลดเสาล่างได้ไหม นิดเดียว เฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดปลดได้เราไม่แพ้เลยนะ มัน โอเค โอ้11 คิว 6เสาอ่ะเฮ้ย โอโรจิครับ ว้าหุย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  ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยไซเรน โอเค ปึ้มเข้าไปครับป้อมปืนอันเดียวก็พอได้อยู่ มาจ้า ว้าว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  หายตัวก่อนครับ โอเคครับเสาเปลี่ยนแล้ว เออเอาลงมาโดนซิลงมาโดนซิ ไปครับ อ๋อเพื่อนเราได้เรียบร้อยแล้ว มาช่วยเพื่อนเราฝั่งนี้ครับผม ว้าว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  ไม่ได้หรอกที่เสาบ้านเราก็จะไปกันแล้วเนี่ยโอ้เต็มเลยตรงนี้นะ เฮ้ย มูลูเมสครับ โอ้โห ยังไงบรายมันมีตาทิพย์ด้วย เฮ้ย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  เสร็จกันครับผม มา ว้าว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  โอ้โหเรียบร้อยเลย โอเคเพื่อนเราเข้าฝั่งนู้นกันเยอะนะ เราไปเสาขวาดีกว่าโอเค ไปครับผม ยาวยาวยาว มาจ้าแหมโว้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 หูมีตาทิพย์มีตาทิพย์เฮ้ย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  ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้โห มาเจอนี่เข้าไปเจอเรียบร้อยเรียบร้อยจะตายแล้วเดมอนโอ้โห อะไรวะเนี่ยมังกรอ๋อมังกรมาถึงเห็นเราเมื่อกี้ เฮ้ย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 โอ้หลบหลบหลบ <laughs> มังกร มันใช้พิสมาเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ยอุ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 ้ยมาจ้าเจาะหัวครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าไป เอาซีเอาซีเอาซี มาครับผมตัวอะไรอีกเนี่ย ว้าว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 เฮ้ยเครปีครับ ว้าวว้าวว้าวโอ้โห <laughs> เฮ้ยนุ่มไปเปล่านุ่มไปเปล่า เรียบร้อยไป มาครับผมตัวอะไรไม่รู้แหละ บึ้มเข้าไปครับ ว้าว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดเด้งดีเลือดเด้งดีวายวายอุ้ยลูกซองด้วยติดลาแล้วเดมอน โอ้โหเสร็จเลยครับ โอโรจิครับ ใช้ hammer ไปเร็ว โอเค อือหือ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือแบบ มันมา3อ่ะมา4อ่ะเราไปไม่ได้บ้า4ตัวอยู่ได้ไง โอเค นี่นะมีคนดันมีคนดันมีคนดัน ว้าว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 เฮ้ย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 เอาคนอื่นก่อนสิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ นานไง หายตัวก่อนครับ นี่เพื่อนมาดีเพื่อนดีอ้าวเพื่อนหายไปไหนแล้ว คุยแล้วครับผมโลกิมา เสาเปลี่ยนแล้ว อุ้ยเสาตัวนู่นเต็มเลยว่ะเฮ้ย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 ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ว้า เอเลบัสครับ อุ้ยกบอินควิสเตอร์โอ้โห ว้าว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 เฮ้ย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  skill ไม่มาอีก โอ้โห หายตัวครับผมเฮ้ยหายตัวมันมีตาทิพย์ว่ะเฮ้ย ว้าวเฮ้ยโคตรเท่เลยไอ้กบนะกบนี่ไม่ได้เจอนานมากเลยนะ เรียบร้อยไปเดมอนเอ้ย เราเกิดซ้ายก็ต้องไปซ้ายถ้าเกิดผมเกิดตรงกลางเนี้ยโอเคผมจะวิ่งเข้าเสากลางก่อน สกายรอสแน่เลยอะ ชัวร์ เดี๋ยวแล้วตอนนี้ไม่มีใครเข้าเสากลางด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไป จัดแจกที่เสากลางดีกว่า โอเค นี่ <laughs> มาคำเสาอุ้ยเด้งมันเด้งเว้ยเฮ้ย เรียบร้อยไป โว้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 มังกรครับ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าโอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดนะเยอะมากมากเลยนะ ว้าวว้าวต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมเฮ้ยหูเสาเพียบเลย <laughs> หันมาอีกทีโคตรเยอะเลย เดี๋ยวก่อน โอ้โหว่ะเยอะว่ะ อือหือ วายวายวายเยอะไปเยอะไป โอ้ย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 เสร็จกัน โอเคครับผมมันก็เอาจริงตอนนี้มันก็อยู่ได้นะเอาจริงโอโรจิมันก็ยังโหดอยู่ครับผมแต่ว่าปืนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับมันเท่าไหร่เพราะว่าปืนเนี่ยผมโอโรจิเนี่ยมันเน้นคลุกวงในซะมากกว่านะเพราะมันก็ต้องวิ่งเสาใช่ไหมแต่พอคลุกวงในปุ๊บไอ้ปืน hammer เนี่ยมันก็จะยิงยากนิดหนึ่งครับผมเวลาอยู่ใกล้ๆนะมันก็จะยิงวืดซ้ายวืดขวาวืดซ้ายวืดขวาแล้วแถมตอนนี้เซิร์ฟค่อนข้างที่จะ lag น่าดูเลยนะ ผมว่าถ้าเกิดจะใช้โอโรจิจริงๆอ่ะผมจะชอบใช้พวกปืนกรดปืนไฟมากกว่าครับผมไอ้ปืนลำโพงไอ้ปืนลูกซองเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันแหละเฮ้ย อารานะอารานะโอเคครับผมเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเจ้าโอโรจิเซตนี้มัน work หรือเปล่าโอเคเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้โอโรจิ